สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงรูปแบบธุรกิจร้านกาแฟกันค่ะ ธีมสีของร้านเราจะเป็นสไตล์มินิมอลนะคะ ส่วนคอนเซปต์ร้านเรามี สี่ อย่างค่ะ กาแฟ เบเกอรี่ ซูชิซาซิมิ แล้วก็ box set ค่ะ ที่มาของโลโก้ร้านเรานะคะ เนื่องจากร้านเราเนี่ยขายอาหารญี่ปุ่นด้วยนะคะ แล้วคนญี่ปุ่นเนี่ยเชื่อว่าแมวเป็นสัตว์นำโชคพาความร่ำรวย เราจึงใช้โลโก้เป็นน้องแมวค่ะ ที่ตั้งของร้านเรานะคะ จะอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาการุณค่ะ ต่อไปก็จะเป็นรูปแบบร้านของเราค่ะ รูปแบบร้านที่เราออกแบบไว้นะคะ ก็จะมีหน้าร้าน แล้วก็ภายในตัวร้านค่ะ ตัวอย่างภาพบรรยากาศร้านนะคะ
แมวแล้วเนี่ยน่าจะมีแมวเกิน สามสิบ ตัว เยอะสุดตั้งแต่เคยไปคาเฟ่แมวเลยค่ะ ถ้าอยากให้น้องๆสนใจเราก็แค่ต้องมีไก่ต้ม หรือไม่ก็ขนมแมวเลียแค่นี้ก็จะกลายเป็นคนฮอตในฝูงแมว แล้วร้านนี้เนี่ยเป็นคาเฟ่แมวที่สะอาดมาก น้องแมวน่ารักมีหลายตัวแล้วก็มีหลายสายพันธุ์ด้วย ใครเป็นทาสแมวชอบที่นี่แน่นอน
ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการบริการลูกค้าเข้าออกร้าน และขั้นตอนการทำ signature ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูที่ชื่อว่า Collagen Texture Coffee เรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะคะ ส่วนผสมแรกก็จะมีสตรอเบอรี่หนึ่งลูกหรือประมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร ใช้ไซรัปสตรอเบอรี่หรือแยมสตรอเบอรี่ก็ได้นะคะ น้ำเลมอน ยี่สิบมิลลิลิตร ในส่วนของตัว texture เราจะใช้เป็นวุ้นค่ะ วุ้นก็จะมีสตรอเบอรี่องุ่นและเลมอนใช้ สี่สิบมิลลิลิตร ผสมสามอย่างแล้วพักไว้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาตวงในส่วนคอลลาเจนกันนะคะ คอลลาเจน หนึ่งร้อยมิลลิลิตร โซดา ยี่สิบมิลลิลิตร ตวงส่วนผสมแล้วพักไว้ทำช็อตกาแฟนะคะ เราจะใช้เป็นหัวใจเดียวหรือตัวซิงเกิลนะคะ ใช้กาแฟ สิบแปด กรัมค่ะ เกลี่ยกาแฟแล้วกดให้เรียบแต่อย่ากดแรงจนเกินไป กดไล่น้ำหนึ่งรอบค่ะ จับเวลา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วินำแก้วมาลองนะคะ ครบ ยี่สิบห้า วิแล้วกดหยุดได้เลยนะคะ หรือจะรอ สามสิบ วิก็ได้ค่ะ ตกแต่งข้างแก้วด้วยใบโรสแมรี่หรือเอาไว้บนแก้วก็ได้นะคะ ผสมคอลลาเจนโซดาให้เข้ากันแล้วเติมน้ำแข็งเทส่วนผสมลงไปค่ะ จากนั้นเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วนะคะ แล้วก็เทช็อตกาแฟที่เราได้ลงไปเลยค่ะ จะเทแบบแยกชั้นหรือผสมก็ได้เหมือนกันนะคะ ตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่และเลมอนที่หั่นไว้ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะเราจะเติมโซดาให้เต็มแก้วนะคะ เราก็จะได้เมนูที่ชื่อว่า Collagen Texture Coffee ค่ะ ต่อไปจะเป็นโปรโมชั่น หก เดือนของร้านเราค่ะ เดือนธันวาคมวันพฤหัสลด สิบ บาทเฉพาะเมนูกาแฟ วันหยุดนักขัตฤกษ์ซื้อ หนึ่งแถมหนึ่ง เฉพาะเมนู non coffee เดือนมกราคมวันพุธซื้อเครื่องดื่มเย็นอะไรก็ได้ หนึ่ง แก้ว จับคู่พายสับปะรดพายข้าวโพดลด สิบห้า บาท ทุกวันเสาร์แก้วที่สอง ราคา หนึ่ง บาท เครื่องดื่มเย็นทุกเมนู เดือนกุมภาพันธ์ โปรโมชั่นวันวาเลนไทน์วันหยุดนักขัตฤกษ์ซื้อ หนึ่งแถมหนึ่ง เฉพาะ non coffee ทุกวันจันทร์ลด สิบ บาท เฉพาะกาแฟ โปรโมชั่นทับซ้อนลูกค้าต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น เดือนมีนาโปรโมชั่นทุกวันศุกร์ซื้อ หนึ่งแถมหนึ่ง เฉพาะเครื่องดื่มเย็น โปรโมชั่นวันอังคารลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะกลุ่มกาแฟ เดือนเมษาวันหยุดนักขัตฤกษ์ซื้อ สอง ฟรี หนึ่ง โปรโมชั่นทุกวันพฤหัสซื้อเครื่องดื่ม signature อะไรก็ได้ หนึ่ง แก้ว บวก สิบ บาท ครัวซอง หนึ่ง ชิ้น เดือนพฤษภาโปรโมชั่นทุกวันศุกร์ซื้อ หนึ่งแถมหนึ่ง วันหยุดนักขัตฤกษ์ลด สิบ บาท กลุ่มชากาแฟ ต่อไปจะเป็นงบลงทุนงบก่อสร้างร้านค่ะ ก็จะมีค่าอุปกรณ์ต่างๆ งบลงทุนก่อสร้าง ค่าตกแต่งร้านและอื่นๆ รวมต้นทุนเปิดร้าน ห้าแสนสี่หมื่น บาทค่ะ ต่อไปจะเป็นยอดขายต่อวันคืนทุนค่ะ ยอดขายต่อวันของเรานะคะ อยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ บาท ระยะเวลาในการคืนทุนของเรานะคะ นำยอดขายต่อวันมาคูณกับ หนึ่ง เดือน หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นหกพันหกร้อยสิบสี่ บาทค่ะ เท่ากับเราจะใช้ระยะเวลาในการคืนทุนทั้งหมด หนึ่ง เดือนค่ะ ต่อไปจะเป็น Product List ค่ะ Coffee Non-Coffee Bakery Sushi and Sashimi Bakery Box Set Sushi and Sashimi Box Set ค่ะ ต่อไปจะเป็น Coffee Menu List ค่ะ เมนูกาแฟเย็นปกติของเราก็จะมี อเมริกาโน่เย็น มอคค่าเย็น คาปูชิโน่เย็น ลาเต้เย็น และเอสเปรสโซ่เย็น เมนูร้อนปกติของเราก็จะมี อเมริกาโน่ร้อน มอคค่าร้อน คาปูชิโน่ร้อน ลาเต้ร้อน และเอสเปรสโซ่ร้อนค่ะ ต่อไปจะเป็น Non Coffee Menu List ค่ะ Non Coffee ของเราก็จะมี ชาไทยชาเขียว โกโก้ ชาเขียวมะลิ ชาพีช ชามะนาวสตรอเบอรี่ปั่นแดงมะนาวโซดาเสาวรสปั่น วานิลานมสดปั่น ต่อไปจะเป็น Signature Menu List ค่ะ กาแฟคอลลาเจน กาแฟสับปะรด กาแฟน้ำผึ้งมะนาว กาแฟอัญชันมะพร้าวนมสด อเมลิ้นจี่บุกลูกพลับค่ะ กาแฟซัมเมอร์ มะม่วงสาคู signature ช็อกโกแลต signature เอสเปรสโซ่ แล้วก็มัทฉะอเมริกาโน่ ต่อไปจะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับกาแฟค่ะ ต่อไปจะเป็นเบเกอรี่ menu list ค่ะ เบเกอรี่ของเราก็จะมีบราวนี่ชีสเค้กหน้าไหม้ ทาร์ตผลไม้บลูเบอรี่ชีสเค้กและครัวซอง ชูครีม พายสับปะรด พายข้าวโพด เค้กช็อกโกแลต บัตเตอร์เค้ก ต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์เบเกอรี่ค่ะ ต่อไปจะเป็น Japanese Food Menu List ค่ะ อาหารญี่ปุ่นของเราก็จะมีซูชิ ซาซิมิ ยำแซลมอน ซูชิเซต ซาซิมิเซตค่ะ ข้าวหน้าแซลมอน ข้าวหน้าปลาไหล ข้าวปั้นญี่ปุ่น โมจิ ขนมลูกปลาค่ะ ต่อไปจะเป็นอุปกรณ์ซูชิ ซาซิมิค่ะ ต่อไปก็จะเป็น Snack Box Menu List ค่ะ เมนู Snack Box Set ของเราก็จะมีซูชิเซต ซาซิมิเซต เบเกอรี่เซตค่ะ ต่อไปจะเป็นอุปกรณ์ box set ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าของเรานะคะ จะมีตั้งแต่พนักงานออฟฟิศ บุคลากรทางการแพทย์ หมอพยาบาล อายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปีค่ะ ต่อไปจะเป็นโครงสร้างร้านเราค่ะ ขิมช่วยหน้าร้านเมื่อมีออเดอร์ snack box ก็จะมาทำส่วนนี้ด้วย จอยออกแบบ packaging ดีไซน์ร้านดูแลระบบหลังร้าน เก๋ช่วยหลังร้านทำตามออเดอร์เบเกอรี่ต่างๆ ซอนลาโปรโมทร้านทำในส่วนอาหารคาว อันนี้เป็นช่องทางการติดต่อของร้านเรานะคะ